M Life Store เปิดแบบใหม่แบบสับ
จะมาพูดว่าเป็นเดอะมอลล์ไม่ได้นะครับ เพราะว่านี่คือ M Life Store
อ่าบะ
จะมาเป็นแบบเดอะมอลล์เหมือนกันไม่ได้
อ่า
เอ็มแล็กโซเป็นยังไงพี่
M Life Store เป็นยังไงอ่ะพีพี
มันแบบปรับปรุงใหม่แบบใหม่แบบสับ
สับยังไงมีอะไรใหม่ๆบ้าง
ไม่บอกต้องมาเดินเอง
แล้วพีพีชอบอะไรที่สุด
ชอบทุกอย่างที่นี่ที่ M Life Store
อย่างเช่น
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเช่น
อย่างเช่น
ฉันชอบอยู่แล้ว
ชอบอะไร
เดินห้างอ่ะ แล้วยิ่งเขาทำใหม่เป็น M Life Store คือแบบสุดๆเลิศ
เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ คือไม่จำเป็นแล้วต้องมาอยู่ในเมืองอยู่ข้างนอกแบบรอบๆเมืองเนี่ย ก็แบบเก๋ไก๋ได้เหมือนกัน
เขาเป็นเมืองบางกะปิครับผม
เรียกว่ามาที่เดียวครบเลย
ครบแน่นอนครับ ก็จะมีแบบหลายๆโซน มีร้านเปิดใหม่ที่นี่เยอะด้วยนะครับผมของกินที่นี่ก็คือจัดเต็มมากๆครับ
แฟนๆมาเดินสิลูก
ไป
พี่กินชวน
ก็
แฟนๆมาเดินสิลูก
ทุกคนนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ The Mall บางกะปิเปลี่ยนเป็น M Life Store บางกะปิต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรหลายๆอย่างมากนะทั้งเรื่องของอาหารที่พี่บอกหรือว่าอะไรต่างๆอยากให้ทุกคนลองมาเดินดูนะครับใครที่ว่างๆอยู่แถวนี้ก็มาลอง
M Life Store
explore ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างหรือว่าใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็มาเดินดูได้นะผมว่าน่าจะมีอะไรแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้เราว้าวกันมากมายครับผม
ครับผม GM Life Store ครับ
บางกะปิครับผม
จ้า
พี่เพิ่งกลับมาจาก LA
ครับผม
เป็นไงฮะแฟชั่นโชว์
เอาละเป็นไงบ้าง
ไป LA ก็สนุกดีครับ ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งของทาง Balenciaga ครับผม แล้วก็พี่ว่าจริงๆมันก็เป็นแบบเหมือนประสบการณ์ใหม่ๆของพี่ด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ไป LA นะครับผม แล้วก็มันได้อีก vibe หนึ่งเพราะปกติเราก็จะไปเจอกันที่แบบปารีสอะไรอย่างเงี้ยตลอด ครั้งนี้ก็เป็นที่ LA
โดนตัวไม่ได้นะฮะอันนี้
ทำไมอ่ะลูก
ยังไงเก้นยังไง
เขาเป็น World Mega Star ไปแล้ว
Don't touch my hair
World Mega Star นะครับผม
พี่แพรบอก
เหรอ
พี่เป็นไงบ้างตรงช่วงพีไฟได้เห็นไหม
อะไรนะฮะ
ได้เห็นไหม
ได้เห็น
ก็
ที่พระเชื้อชายของเขาไหม
เห็น เขาก็ลงรูปลงอะไรแล้วก็เห็นตามสื่อเหมือนที่
มีชุดไหนบ้าง
เห็นเลยหัวสีชมพูมาเลย เดินต้นปาล์มต้นอะไรแบบเต็มไปหมดนะ ใช่ไหม
พูดกว้างๆมาก
เห็นแน่เห็นแล้วก็นั่งแล้วก็มันร้อนๆใช่ไหมแดดแรงๆ
ร้อนๆร้อนๆ
ใช่ ใช่ก็
ร้อนๆเลย
ดีใจเพราะว่าเขาก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับทาง Balenciaga ก็รู้สึกว่าเขาก็ดูเหมาะแล้วก็เขาไม่ได้ไปทำอะไรที่เขา happy อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ติดตาม support อยู่ห่างๆเหมือนกับทุกๆคนนะผม
พี่ได้แรงบันดาลใจมาบ้างกับการแฟชั่นโชว์ครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมด้วย mood and tone นี่มันเป็น LA ด้วยก็ทำให้เราได้เห็นแบบอีกมิติหนึ่งละกันของเสื้อผ้าของ Balenciaga แล้วก็คอลเลกชันใหม่ที่เพิ่งเดินไปเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีอะไรแบบว่าเป็น casual wear ที่ทุกคนจะได้เห็นแบบเยอะขึ้น แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตขึ้นมาด้วย
ล่าสุดที่ประกาศ fan meet ที่มาเก๊า
ครับ ที่มาเก๊า
ยังไงฮะ fan meet นี้
ก็เป็นอีก fan meeting หนึ่งครับผมก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ละกันให้เราไปเจอกันที่มาเก๊า
อืม
อันนี้แค่แบบที่แรกไหมฮะหรือว่าก็มีแผนอีกหลายๆประเทศ
ก็ที่จริงเราจะมี phase หลายๆ phase ที่ผ่านมาแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์เมืองอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มาเก๊าครับผม
เตรียมโชว์เตรียมอะไรยังไงไปบ้างล่ะฮะ
เตรียมโชว์เลยไหม
ก็จริงๆเราก็จะมีพอเป็น fan meet เราก็จะมีทั้ง part ที่มันเป็น part โชว์ part พูดคุยหรือว่า part benefit อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะlocalize โชว์ของเราว่าเวลาเราไปที่ไหนเราอยากจะรู้ว่าแฟนๆในแต่ละที่เนี่ยเขามีความชอบยังไงมีวัฒนธรรมยังไงอะไรเงี้ยเราก็
แล้วเธอชอบอะไร
ฮะ
เธอชอบอะไร
ชอบเธอ
ชอบอะไร
ชอบเธอตอบดิชอบเธอ
ตอบดิ
เธอตอบเธอตอบเธอตอบ
ชอบเธอ ชอบเธอชอบ
M Mall M Life Store บางกะปิ ชอบมากที่เนี่ยมาครั้งแรกตั้งแต่เขา renovate ชอบทุกอย่างเลยอ่ะสวยจริงๆนี่อยู่หน้าโรงหนังนี่อยากเข้าไปดูโรงหนังเลยเนี่ยดูหนังเลยเนี่ย
ไปเรื่อยแล้ว เออ
เออ
เปลี่ยนเรื่องไปเลยงง
เพราะในแต่ละ fan meet ของประเทศอ่ะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเสียน้ำตาตลอดเวลาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันเป็น moment ยังไง
เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่
รอ จะไม่มีคนร้องไห้อีกแล้วเหรอ
มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
จริงๆพอไปไงใครจะเริ่มก่อน
จะไม่ลองแล้ว
ไม่ร้องแล้วพี่จะไม่ร้องไห้แล้ว
เขาร้องก่อนตลอด
อ่า
พอกัน
วันนี
ไม่เถียงด้วย
เท่านี้
ไม่เถียง
้ผมก็แทบจะร้องไห้
เพราะอะไร
ให้กับความสวยงามของ M Life Store บางกะปิมันแบบน้ำตาแบบ
น้ำตาปริ่ม
แต่ fan meet จัดที่ต่างประเทศก็เยอะแล้วที่ไทยที่คู่กันเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ
เออยังไม่เห็นเลยนะ
ก็ที่จริงก็จะมี plan ครับผมก็สามารถรอติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของพวกเราสองคนครับ
มี plan อะไร
ฮะ plan หลายๆอย่าง
นานไหมอีกนานไหม
จริงๆมันยังติดคิวอยู่มาติดที่คิวใคร
เออ
ติดที่คิวฮอ
อ๋อไม่ว่า
อ๋อไม่ว่างเหรอ
อยู่ที่สบายใจแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่คิวรอ
แรงมาก
เรานะ
ติดคิวฮอ
พี่กิ๊ฟสบายใจแล้ว
แรงมาก
เออ
แต่นี่เรื่องจริง
เออเออ
เรื่องจริง
แต่น่าจะได้เห็นกันใช่ไหมปีหน้า
อยู่ที่ฮอลครับผม
อยู่ที่ฮอครับเขาจะมีเวลาให้พี่หรือเปล่า
แสดงว่าฮอที่พูดถึงคือ Impact ใช่ไหมมันต้องใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะเป็น
ราชมัง
ราชมังเลย เออถ้าพูดทั้งทีราชมังเลย
เราจะปิดสยามประเทศ
พีพีรู้สึกไงถ้าแบบว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไป
พูดไป
แฮชแท็กในของเราอ่ะ
ไม่คือเราก็ต้องหนี spoil ไง เราจะปิดสยามประเทศ
เออ
ครับผม
แต่ล่าสุดที่หลายๆคนรออยู่งานแสดง
อ่า
งานแสดงปีหน้าที่พี่บอกว่าจะต้องมีผลงานการแสดงแล้วล่ะปีหน้า
ครับถามบิวกิน
ถามจริง
อ้าวเขาถามงานพีพี
ก็ถามบิวกินให้บิวกินตอบ
นี่เขาแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีงานแสดงใช่ไหมปีหน้าเขาก็เตรียมตรงเตรียมตัวนะเมื่อกี้อยู่บนห้องเขาถามว่าจะไปเรียน acting เพิ่มจะแบบอะไรอย่างงี้นะเขาแบบเตรียมตัวดีนะ
มั่วเปล่า
มั่ว
แต่หลายคนลุ้น
ยอมรับเลยเหรอ
หลายคนลุ้นว่าเออคนที่หลายๆคนคิดถึงอยากจะให้มาคู่กันอีกอาจจะเป็นบิวกิ้นหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
เธอจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
เขาเล่นตัวเหรอเขาเล่นตัวเหรอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบเมกะสตาร์
โอ้ ไอ้
ฮะ เล่นถ้าเล่นอยู่แล้วถ้าพีพีเขาเอ่ยปากชวนเขาไม่เคยเอ่ยปากชวนผมเลย
อ่า
ชวนฉันสิ
อ่ะชวนเลยอ่ะชวนตอนนี้เลย
ไปเล่นหนังด้วยกันปะ
ได้อยู่แล้ว
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยง่ายมาก
แค่นี้เลย ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมไม่อยากหลุด spoil ไงเดี๋ยวจะไม่สนุกกัน
เออ
แต่จะเป็นซีรีส์เป็นละครหรือเป็นหนังอะจริงๆแล้ว
เขาชวนเล่นหนังอยู่เมื่อกี้
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
มาด้วยกัน
เป็น
เดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นะฮะเถอะมา
ตามตัวเลือกรัก เป็นงานแสดงนั่นแหละครับผมเป็นงานแสดงเดี๋ยวรูปแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตาม
อ๋อ
ใช่
ก็แสดงอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็ทำการแสดงอยู่
อ่ะแล้วไงแล้วที่เขาบอกว่าพีพีเท่ากับคนไทยพูดไปเรื่อยนี่คือ
เรารู้สึกไงบ้างกับแฮชแท็กนี้
เราเป็นไงบ้าง
คนไทย
ก่อนหน้านี้เราเป็นพีพีชนะเลิศโครงการชนะเลิศตอนนี้เรามาเป็นพีพีเท่ากับคน
เออ
คนไทยพูดไปเรื่อย
ไทยพูดไปเลย
เออ
ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรเงี้ยก็แบบพยายามตอบไป
พูดไปเรื่อยของเรา
อะไรนะครับ
เออ
ไม่จะไม่ลดการลด
จะไม่ลดกัน
ไปเรื่อยของเรา
ไม่ลด
เราไปเรื่อย
เออ เราจะไปให้สุด
เราจะไปให้สุด
เออ
ไม่งั้นถามคนข้างๆผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
ในฐานะ
เหมือนพี่เลยครับ พี่รู้สึกไงก็คล้ายๆกัน
อย่างกิ้นเองมีห้ามเขาบ้างไหมเวลาเขาพูดแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดไปเรื่อย
โอ้ยไม่มีใครห้ามเขาได้หรอครับพี่ พีพีเขาแบบเป็น World Mega Star ใครจะไปห้ามเขาได้ล่ะ
นั่นคือช่วงอะไรน่ะอันนี้เป็น mega star เป็น world mega star
World Mega Star
หรือว่าเวลาขัดแล้วเขาจะแบบว่ายังไงมาหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยขัดแล้วเขามีความสุขเวลาที่เขาแบบได้แบบนั่นนี่นี่นั่นเลยของเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบ
เล่นเล่นไง
รู้ว่าเขาพูดเล่นเขาก็ ก็มีความสุขก็ดีแล้วครับผมใช่
สุดท้ายแล้วพี่พิวรู้สึกไงเวลาเราพูดหลายคนรู้สึกว่าชื่นชอบแล้วมันก็เป็นมีม
ชื่นชอบความเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่องของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นด
ยิ้มยิ้ม
ู อะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
ไงพูดไปเรื่อย เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
เขาพูดไปเรื่อยๆอยู่
ดูแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว
อ๋อ
ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
โอ้
อ่า
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิชาการเท่านั้นนะครับนี่
อ่ะเรียบร้อย
อืม
New Year ปีหน้าก็ที่ได้ข่าวว่ามีจะปล่อยเพลงใหม่เหมือนกันของพี่
ใช่ครับก็จะเป็นในต้นปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม
จะมายังไงครับเพลงใหม่นี้
เคยฟังยังเคยฟังมาแล้วนิดนึง
ฟังแล้วด้วย
เคยฟังเมโลดี้ยังไม่เคยฟังเนื้อ ใช่ ก็ผมว่ามันเป็นภาพใหม่ของพีพีดีนะเพลงนี้รู้สึกว่าเขาได้มาทำอะไรที่แบบ ผมมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเวลาเห็นภาพนี้กับเขาผมในฐานะคนดูผมรู้สึกว่ามันว้าวเลยแต่ ก็รอดูครับผม
ยังเป็นโปรดิว
แล้วพระเอก MV คือคนนี้ไหมพระเอก
อะไรนะครับ
พระเอก MV
MV คือคนนี้ไหม
ยังเหลืออยู่ไหม
เขาเป็น A-list เอเชีย
อีกแล้ว
สถาปนาอีกแล้ว
เปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะ
เปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้ว
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้ว นี่คือ A-list ของเอเชียพี่เขาจะมาเล่นให้หนูหรอ
เออ
World Mega Star
เราไม่กัดโอ้ไม่กัด
เออ
เดี๋ยวเขาคิดค่าตัวมา 50 ล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยทำยังไง
เออ โอ้ยถ้ามีคนแบบจ้างผมเท่านั้นรีบติดต่อมาเลยนะฮะ ผมจะ
เออเอาเถอะ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณคร
เอาเถอะ
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้อะไรกันเนี่ยวันนี้
ได้